Yo what's up สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมก็วันนี้อยู่กับผมกับด้า Discord ของ All Star Tower Defense X หรือว่า All Star นะครับ ก็คลิปนี้ผมจะมาทำการสรุปข่าวสารของ All Star ละกันนะครับเอาจริงๆอ่ะคลิปนี้มันต้องอัดประมาณวันที่แปดนะ แต่ว่า นั่นแหละนะครับผม อืมนะ เพราะว่าสิ่งที่เขา spoil มาล่าสุดก็คือวันที่แปดนี่ใช่ไหมนะครับ ก็คือ spoil วันที่แปดนะครับโอเค เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาทำการ spoil กันเลยนะครับ อ่า รูปแรกนะโอ้โหรูปแรกได้เป็นตัวอะไรวะเนี่ย รูปแรก อ่า ดูรูปแรกกันนะฮะ อันนี้คือรูปแรกนะ อืม อันนี้เขา spoil วันที่สามนะ วันที่สามนะ อ่า ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขอทำการแปลตรงอันนี้หน่อยภาษาอังกฤษอ่ะเดี๋ยวกดแปลให้ดูว่ามันแปลว่าอะไรนะครับ นะ คลิปนี้อ่ะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะ คุณรู้ก็แค่มาอัปเดตข่าวสาร spoil เฉยๆนะ นะครับ โอเค อ่ะ นะครับ เดี๋ยวจะแปลแล้วก็อ่านให้ทุกคน ให้ทุกคนฟังกันนะครับผม นั่นหลังจากนี้เราจะเล่นเกมกัน อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวอ่า แปล แปลตรงยาวๆนะ ไอ้ที่แบบมันยาวๆอ่ะ ไอ้ตรงประมาณตรงนี้นะครับ นี่ นี่ตรงนี้นะด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ สวัสดีทุกคน ผมไม่อยากให้คุณพลาดการติดต่อหรือการข่าวสาร ผมมีข่าวจะมาบอก น่าเสียดายที่เราไม่สามารถได้ฮาโลวีนที่รอคอยในวันที่สามสิบเอ็ดได้เราอยากให้ เราอยากให้อัปเดตใหม่นี้มีบั๊กน้อยที่สุดเราจึงต้องเร่งดำเนินการอีก อีกหน่อย แต่แน่นอนว่าเราคงยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่องและความคืบหน้าก็รวดเร็วมาก ยังไงก็ตามการอัปเดตน่าจะมาในระยะอันสั้นจากนี้ ผมรู้ว่าหลายคนกำลังรอ ดังนั้นผมจะมาบอกตรงนี้เลยว่าอัปเดตนี้จะมาพร้อมกับวิธีใหม่ๆ และวิธีที่จะได้รับบัฟในการรูปแบบที่เล่นได้ฟรีมากขึ้น พร้อมกับ พร้อมกับคุณได้ไหมว่าคุณจะได้เท่ากับต่อสัปดาห์จากวิธีใหม่ๆ และวิธีที่จะได้รับบัฟแห่งนี้ บอกผมด้วยนะครับอ๋อก็ไม่มีแล้วมากทุกคนนะครับ มันจะเหมือนเป็นการเร่งนะนี่ เป็นอัปเดตโกคูนี่นะครับ คนนี้แจ้งนะเดฟคนนี้ คนที่ผมรู้จักอยู่ นี่ เป็นอันนี้อันนี้เป็นล็อกลีเหรอเออโมเดลสวยอยู่นะทุกคน นะครับเออโมเดลเนี่ยไม่ไม่ไม่ขี้ขี้นะ สวยอยู่นะโมเดล ส่วนตัวนะคือผมเอาผมมันก็สวยอยู่นะ อ่า เดี๋ยวโอ้โหโอ้โห สวยมากเลยนะ คือมันสวยสวยครับ สวยจัดอะเออ ก็สวยใช้ได้นะไม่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 เลวเลย <coughs> แล้วก็ spoil ล่าสุดนะอันนี้คือตัวอันนี้จากเรื่องอะไรวะ เรื่องอะไรวะเนี่ย โอ้แต่ว่านี้กำลังปั้นอยู่นะโอ้ดู นะครับเป็นหัวอย่างนี้เหรอหัวอย่างนี้ มันเป็น ดราก้อนบอลเหรอ มันเป็นในเรื่องมันเป็นตัวในเรื่องดราก้อนบอลเหรอมันมีด้วยเหรอวะตัวนี้ อืมอาจจะไม่มีก็ได้ ใช่ไหมหรือว่ามี มันมาจากเรื่องอะไรนะไม่คุ้นเท่าไหร่ นะครับผมอืมนะผมไม่ค่อยคุ้น นะครับก็ <coughs> ก็น่าจะประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวสาร ของ All Star Tower Defense นะครับไม่ All Star X ก็ได้ นะครับผมอืมนะ อันนี้คืออะไรนะมีปล่อย นี่น่าจะเป็น trailer ด้วย ตอนนี้ยังไม่มีปล่อยตัวอย่างดูเทลง trailer นะ เออยังยังไม่มีนะครับผม ยังไม่มีนะ ก็มีแค่ตัวอันนี้อย่างเดียวนะครับเนี่ย นะครับคือเขา spoil ว่าล่าสุดคือวันที่เจ็ดก็ห่างกับวันนี้ เท่าไหร่วะ แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสี่วันแล้วนะครับอืมนะสี่วันแล้ว นะครับใช่สี่วันแล้ว ครับโอเค ถ้าเกิด โอเคทุกคนก็คลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้ว นะครับโอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม subscribe และแชร์ด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย